สวัสดีเนาะพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้อง นี่สาวลาวใต้ก็สิพามานึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำปลาใส่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เกลือจักหน่อยเนาะ แล้วก็ผงปรุงรสเนาะพี่น้อง โอ้ย ขาดบ่ได้พี่น้อง วิธีหมักปลานึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกจักหน่อยเนาะ ปลาแดกขวดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง เฮาก็เตรียมไปนึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิใส่หวดเนาะ ปกติสาวลาวใต้ก็ใส่ แต่ว่าใส่หวดมันจั่งหอมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่หวดเอาผักฮองก่อนเนาะพี่น้อง สิไปนึ่งสู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ทีมงานเพิ่นก็มักเนาะพี่น้องเนาะ ปลาซื้อมา 2 โล โอ้ ใส่หัวสิงไคลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้ความหอม แล้วก็เอากะหล่ำเนาะ ใส่ไปนึ่งเนาะพี่น้อง บาดนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนึ่งปลากับทีมงานสาวลาวใต้เนาะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง เต็มหวดอ่างยาเนาะ เฮาก็ใส่บักพริกเนาะพี่น้องเนาะ ลงไป ใส่บักพริกลงไปแล้ว เฮาก็เอากระเทียมใส่นำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสินึ่ง แล้วก็มาเฮ็ดแจ่วกับอันนั้น นึ่งปลานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ จากที่นึ่งสุกแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะ นึ่งปลาเนาะพี่น้อง โอ้ย เด้แจ่วเนาะ สาวลาวใต้เฮ็ดใส่อันนั้นปลาแดกเนาะ โอ้ย ลืมตำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นึ่งอันกับไปกับปลาแหละพี่น้อง บักพริก แล้วก็กระเทียมนี่ นึ่งปลานะ โอ้ย เหลือจานเด้พี่น้อง ไปสอง โอ้ ใส่อันจานน้อยสองจาน บัดนี้ ทีมงานเพิ่นก็ โอ้ย กินข้าวเที่ยงกันเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเด้อ มาเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มากินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้เนาะ โอ้ย บ่มีแต่คนเป็นตาแซ่บเนาะ บางคนก็กินข้าวจ้าว บางคนก็กินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ไผอยากกินข้าวหุงก็กินจั่งซี้เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง สาวลาวใต้ก็บ่ได้สั่นกะโหลงให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ มันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ติดธุระหลายเนาะ เฮ็ดงาน โอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าก็สาวลาวใต้สิเอาหมากกะโหลงมาสั่น พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามสาวลาวใต้นี่เด้อ เพื่อให้กำลังใจคนผู้ฮ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ ผู้ทีมงานเพิ่นกำลังกินเนาะ สาวลาวใต้ก็เป็นคนถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งว่าทีมงานสาวลาวใต้นี่กินเป็นตาแซ่บขนาด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เป็นตาแซ่บตาแซ่บยังว่า ทีมงานเพิ่นก็พู้น อันนั้นผักอันผงชูรสเนาะก็มี เฮาก็นึ่งใส่ฮองไว้ ย้านปลานั่นเนาะ พวกผักผงชูรสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าก็จะสิบ่ชัดเนาะ หิวข้าวแฮงยังว่าพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ให้ทีมงานเพิ่นกินก่อนเนาะ สาวลาวใต้ก็กินนำหลัง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บคือเก่า พี่น้องเอ้ย ขากล้องก็บ่ทันได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนึ่งปลานิลนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทีมงานเพิ่นก็กินไปนำแล้วเนาะ สาวลาวใต้ก็ยังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บยังว่าพี่น้องเอ้ย แจ่วเฮาก็เอามานึ่งเนาะพี่น้อง บักพริกนะ เฮาบ่ต้องคั่วเอาก็ได้ นึ่งแล้วก็มาตำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่ผงปรุงรสแหน่เนาะ สาวลาวใต้ก็นึ่งบักเขือเทศใส่นำเนาะ สองหน่วย โอ้ เป็นตาแซ่บ ยังว่าทีมงานว่าแซ่บแฮงว่าซั่น พี่น้อง เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลุกหนีกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันแซ่บแฮงยังว่า พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งพู้น พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญฝากกดกระโหลงให้สาวลาวใต้เด้อ โป่ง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 เนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงแบ่งปันเบิดสู่ผู้สู่คน บ๊ายบายเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย